อยู่ๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ได้ร่วมกันโหวตคว่ำแนวความคิดที่สโมสรนั้นห้ามยืมนักเตะในเครือเดียวกันมาใช้งานไม่สำเร็จครับซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาจะมีอิสระในการแลกเปลี่ยนผู้เล่นกับทีมที่ได้รับการสนับสนุนจาก พี ไอ เอฟ ของซาอุดิอาระเบียนั่นเองแหละครับโดยการรายงานดังกล่าวครับเป็นการรายงานของสื่อในประเทศอังกฤษอย่าง Daily Mail โดยพวกเขาครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรสมาชิกในพรีเมียร์ลีกมีการนัดหารือกันในช่วงเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อที่จะคัดค้านแนวคิดในการดึงตัวผู้เล่นในเครือเดียวกันมาใช้งานครับหลังจากมีข่าวว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจะเซฟเงินโดยการยืมรูบินเนเวสมาจากอัลฮิลาลหนึ่งในสี่ทีมซาอุดีโปรลีกที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็น พี ไอ เอฟ และแน่นอนว่าก็เป็นเจ้าของเดียวกับนิวคาสเซิลพออย่างที่ทราบกันดีครับว่าทางนิวคาสเซิลนั้นพวกเขาประสบปัญหาขาดแคลนมิดฟิลด์อย่างหนักโดยเฉพาะในรายของซานโดรโตนาลีครับมิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนที่ถูกแบนยาวจากความผิดเรื่องการพนัน และในขณะเดียวกันครับทางด้านของ พี ไอ เอฟ ก็ได้ถือหุ้นใหญ่ของสี่สโมสรในซาอุดีโปรลีกโดยพวกเขามีซูเปอร์สตาร์ดังอยู่ในสังกัดหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นในรายของคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเตโรบาโตฟริมิโนอเล็กซานโดรมิโตรวิชซาดิโอมาเน่รวมถึงไอเมริกลาปอร์ตซึ่งเพราะด้วยเหตุผลที่ทาง พี ไอ เอฟ เจ้าของนิวคาสเซิลครับได้ถือหุ้นใหญ่และมีเหล่าบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ไว้ในครอบครองมากมายทำให้เหล่าบรรดาสโมสรจากพรีเมียร์ลีกมองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมกับสโมสรอื่นๆที่ต่างก็มีปัญหาผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนกันแต่ทว่าครับในท้ายที่สุดการลงมติกลับพลิกล็อกซะอย่างนั้นพอเมื่อมีสโมสรครับเห็นชอบเพียง สิบสามต่อเจ็ด เสียงซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการล้มแนวคิดดังกล่าวเนื่องจากตามกฎของพรีเมียร์ลีกครับต้องมีอย่างน้อย สิบสี่ เสียงจึงจะสามารถออกกฎห้ามยืมตัวในเครือเดียวกันได้และสำหรับสโมสรในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้มีแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเชลซีไบรตันแอนด์โฮฟอาร์เบียนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์บอร์นมัธเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลซต่างมีเจ้าของทีมที่ถือหุ้นสโมสรในต่างประเทศเช่นกันขณะที่เซอร์จิมแรดคลิฟว่าที่เจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเจ้าของสโมสรนิสในฝรั่งเศสอยู่เช่นกันนั่นจึงทำให้การลงมติไม่เป็นเอกฉันท์และมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ